สวัสดีค่ะ ช่องคุณยายขาโลวันนี้คุณยาย ทำคลิปแบ่งปันนะคะ วันนี้คุณยายมีบอนสีมาแบ่งปันนะคะ ราคาเริ่มต้นที่ต้นละสามสิบห้าบาทสามต้นร้อยนะคะ มีหลายราคานะคะ ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนสนใจ โทรแอดไลน์หาคุณยาย ค่าส่งเหมาเหมาเจ็ดสิบบาท แพ็คใส่ตะกร้าส่งไปรษณีย์เม็ดนะคะ ส่งวันเสาร์นะคะ เดี๋ยวมาดูบอนสีของคุณยาย เดี๋ยวมาดู อันดับแรกมาดูที่คุณยาย แบ่งปันความรู้เกี่ยวกับ ตัว เพี้ยลายแดงที่มาดูดกินน้ำเลี้ยงจากบอนสีของเรานะคะเนี่ย คลิปสองวันก่อนที่คุณยายเอาแฟบมาฉีด ตัวลายแดงนะคะ นี่น้องหายไปหมดแล้ว นี่ต้นที่คุณยายสาธิตให้ดูคลิปก่อนนะคะ ที่กำจัด ศัตรูพืชของเรานะคะนี่ แล้วก็อีกต้นหนึ่ง นี่นะคะ น้องไม่มีแล้วนะคะนี่ น้องยังแข็งแรงสมบูรณ์อยู่นะคะ ไม่เป็นอันตรายนะคะนี่ ต้นที่คุณยายสาธิตให้ดู คลิปก่อน เอาแฟบใส่น้ำใส่ป๊อกกี้ฉีดเพี้ยแล้วก็ลายแดงในโคนต้นที่เขามาดูดกินน้ำเลี้ยงของบอนสีของเรา บอนสีของเราจะได้เติบโต เดี๋ยวมาดูต้นละสามสิบห้าบาทนะคะสามต้นร้อยนะคะ นี่นะคะ ต้นที่หนึ่งเป็นพุ่มเลยนะคะ นี่มีหลายชนิดมากเนี่ย ไม่รู้อะไรมั่งนะคะนี่สามสิบห้าบาทสามต้นสามต้นร้อย ต้นที่สอง ต้นนี้น่าจะเป็นสาวนคร สาวนครยังไม่ป้าย นี่นะคะ ต้นที่สาม ต้นที่สี่ลูกไม้ชมพูนะคะ ต้นที่ห้า ต้นที่ห้าน่าจะเป็น ตัวแผง น่าจะเป็นเท้าลำไพแผงแดงนะคะเนี่ยต้นที่ห้า ต้นที่หกเมืองเกาะเกร็ดน้องยังไม่ป้ายนะคะ ต้นที่ห้า ต้นที่หกเทพสายลุง นี่นะคะบอก บอกเลขที่ยาย ต้นที่หก ต้นที่เจ็ดทรัพย์พูนผลลุ้นนะคะ ต้นที่แปดมนต์สวรรค์นะคะน้องใบโตแล้วนะคะมนต์สวรรค์ โตไปน้องสวยนะคะมนต์สวรรค์ ต้นที่เก้าเท้าลำไพนะคะ ต้นที่สิบ ต้นที่สิบน่าจะนะรัตนรุ่งเรืองน้องยังไม่ป้าย ต้นที่สิบเอ็ดนา เอ่อชมพูทวีปนะคะ สามสิบห้าบาทสามต้นร้อย แล้วก็ นพเก้า แล้วก็ศิลาหุ้มทองนะคะ อันนี้ปราสาททองน้องยังไม่ด่างนะคะ แล้วก็ศิลาหุ้มทองแผง ไก่แก้วสวรรค์นะคะนี่ น้องเริ่มจะกัดสีมาแล้วนะคะนี่ ไก่แก้วสวรรค์ ต้นโตๆเลย เอาใส่ให้น้องน้องจะโตเร็ว แล้วก็ไก่แก้วสวรรค์ สามสิบห้าบาทสามต้นร้อยนะคะ แล้วก็พรเจ้าสัว ริมขอบฟ้านะคะ โตไปน้องสวยนะ ริมขอบฟ้าด่าง ริมขอบฟ้าป้าย ริมขอบฟ้ามีสามต้นนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็น หนึ่งตะวันพันดาวนะคะนี่ไม้แยกหน่อ เป็นบอนกัดสีต้นโตนะคะ ใบน้องโตมาก หนึ่งตะวันพันดาว แล้วก็ศิลา หุ้มทอง แล้วก็ชมพูทวีป แล้วก็เทพบุตร ตัวนี้บอนกาบหลักชัยนะคะ แต่กาบเขาหาย นี่นะคะ อันนี้ สามสิบห้าบาท สามต้นร้อยนะคะ มีอยู่สองถาดนะคะ สามสิบห้าบาท สาม สามต้นร้อย แล้วเดี๋ยวมาดูต้นละห้าสิบบาท ต้นละห้าสิบบาท ธาตุบางแก้วนะคะ หน้าชมพูแบบนี้เลยนะคะ ชมพูอมม่วงๆนี่นะคะ ไซโยงแล้วแต่น้องมีสองใบนะคะ ห้าสิบบาท แล้วก็รักเอย รักเอยป้ายน้อยนะคะนี่ น้องป้ายหน่อยๆมาละห้าสิบบาท แล้วก็เจ้าสาวหน้าชมพูนะคะ ห้าสิบบาท แล้วก็เมืองเกาะเกร็ดนะคะ นี่น้องด่างเหลืองมาแล้วนะคะ ห้าสิบบาท ลูกไม้ผักกาดนะคะ โตไปน้องสวยนะคะนี่ เอาไปอัพไซส์หกน้องจะโตไวมาก ลูกไม้ผักกาดใบขาวๆ ห้าสิบบาท แล้วก็ต้นนี้ฮิริพูนชัยนะคะ โตไปน้องสวยมาก ใบโตมากเลยฮิริพูนชัย แล้วก็นาลีบูรพา เทพสายลุง ถ้าดูไม่ทันชอบต้นไหนก็แคปหน้าจอหาคุณยายนะคะ จะได้หาง่ายๆแล้วก็ หลวงตาเมืองนะคะ น้องติดด่างมาแล้วนะคะนี่ ห้าสิบบาท แล้วก็ชายชน แต่น้องยังเล็กอยู่นะคะนี่ มีห้าใบ ชายชนห้าสิบบาท แล้วก็เงินแสนป้ายนะคะนี่ ใบน้องแดงสวยมาก เงินแสนป้ายห้าสิบบาท แล้วก็เมืองใหม่นะคะนี่บอนใบกลมนะคะ โตไปใบน้องแข็งมากห้าสิบบาท แล้วก็เทพบุตรนะคะ ห้าสิบบาท แล้วก็ณเมืองนนท์ด่างนะคะนี่ ณเมืองนนท์แผงด่างห้าสิบบาท แคปหน้าจอนะคะ แล้วก็มาดูต้นละเจ็ดสิบบาทนะคะ ต้นละเจ็ดสิบเทพสายลุงนะคะ น้องด่างนะคะนี่ เจ็ดสิบบาท สาวนครชัยศรีแผงนะคะ เจ็ดสิบบาทนี่นะคะ ไตโตแล้วนะคะ ต้นนี้ไม้ด่าง ต้นนี้มงกุฎจักรพรรดินะคะ โตไปแม่เขาสวยมาก เขาจะมีหลายสีมากเลย มงกุฎจักรพรรดินะคะนี่ ไตโตแล้วนะคะ เจ็ดสิบบาท แล้วก็เทพสายลุงหน้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เจ็ดสิบบาท แล้วก็เจ้าสาวป้ายแดงๆเลยนะคะ ป้ายทุกใบนะคะ แต่น้องไซส์ขนาดนี้นะคะ ต้นละเจ็ดสิบ เอฟ สามต้นสองร้อยนะคะ แล้วก็แสงประภัสสรนะคะ ฟอร์มกอ เอาไปก็อัพไซส์ให้น้องเนี่ย น้องล้นกระถางสีแล้ว ยังไม่มีเจ้าของเอาไปเลี้ยงเลย น้องรอเจ้าของอยู่แล้วก็นี่ หลวงปู่ทิมนะคะ นี่น้องโตขึ้นทุกวันแล้วเนี่ย ยังหาเจ้าของไม่ได้เลย หลวงปู่ทิม เจ็ดสิบบาท เอฟ สามต้นสองร้อยนะคะ ต้นละเจ็ดสิบ แล้วก็ นางรากสดป้ายสวยๆเลยนะคะเจ็ดสิบบาทเนี่ย วันนั้นคุณยายเห็นส่วนหนึ่งเขาลงแบ่งปันเนี่ยต้นแค่นี้ร้อยยี่สิบบาทเนี่ยของคุณยายเจ็ดสิบบาทยังไม่มีใครจะเอฟอีก แล้วก็สาวนครชัยศรีแผงนะคะนี่ ใบใหม่น้องมาก็เหลืองแล้วนะคะนี่ โตแล้วนะคะเจ็ดสิบบาทสามกระถางสองร้อยนะคะต้นละเจ็ดสิบ แล้วก็สามสิบห้าบาทสามต้นร้อยค่าส่งเหมาเหมาเจ็ดสิบบาทแพ็คใส่ตะกร้าส่งไปรษณีย์ เอ็ม เอส นะคะ คุณยายมีแต่ระบบโอนอย่างเดียวนะคะ ดูรักเอยคุณยายสวยมาก เดี๋ยวมาดูเป็นไซส์ตั้งแม่นะคะอยู่ในกระถางหก แต่เดี๋ยวมาดูต้นละหนึ่งร้อยก่อนนี่มณีล้อมเพชร มณีล้อมเพชรแผงนะคะดูน้องด่าง ด่างหินอ่อนทุกใบเลยนะคะนี่หนึ่งร้อยบาทต้นที่หนึ่ง มณีล้อมเพชรแผง หนึ่งร้อยบาทต้นที่สองดูใบนี้ น้องด่างชมพูด่างขาวเลยนะคะ แล้วก็มณีล้อมเพชรหน้าแดงต้นนี้ร้อยยี่สิบบาทนะคะนี่ โตแล้วนะคะ แล้วก็บัวสวรรค์นี่ค่ะป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะแต่นี่อยู่ในกระถางสี่อยู่ น้องป้ายทุกใบนะคะกระถางนี้ ร้อยห้าสิบบาทนะคะ ร้อยห้าสิบบาท แล้วบัวสวรรค์กระถางนี้อยู่ในไซส์กระถางห้านะคะป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต้นโตล้นแล้วนะคะต้นนี้สองร้อยนะคะ บัวสวรรค์ เช็คราคาสวนอื่นได้เลยนะคะว่าบัวสวรรค์เขาขายกระถางเท่าไหร่ คุณยายเห็นขนาดนี้ก็สองร้อยนะคะบัวสวรรค์ อันนี้ร้อยห้าสิบนะคะป้ายทุกใบ แล้วก็มารักเอยต้นนี้นะคะอยู่ในกระถางหกนะคะนี่ น้องด่าง ต้นนี้ร้อยห้าสิบบาทนะคะ รักเอย นี่นะคะรักแล้วรักเลย ต้นนี้ เทพเทวฤทธิ์นะคะนี่ป้ายแดงสวยๆเลยอยู่ในกระถางห้านี่ค่ะต้นนี้ร้อยแปดสิบบาทนะคะเทพเทวฤทธิ์ แล้วก็มาณเมืองนนท์แผงนะคะนี่ อยู่ในไซส์กระถางหกนะคะด่างสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต้นนี้สองร้อยบาทนะคะณเมืองนนท์ แล้วก็เจ้าสาว เจ้าสาวไซส์กระถางหกนะคะ นี่หน้าแดงจึ้งๆเลย ป้ายสวยมากเลยค่ะ ต้นนี้สองร้อยบาทนะคะ เจ้าสาว นี่นะคะ นี่หลอดใหม่น้อง ป้ายชมพูสวยมาก แล้วก็มาเจ้าลิงน้อยนะคะ อยู่ในไซส์กระถางหกนะคะ ต้นนี้สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ เจ้าลิงน้อย ป้ายสวยๆเลยนะคะ สองร้อยห้าสิบ แล้วก็ ต้นนี้ศิลานักปราชญ์นะคะ นี่น้องด่างสวยมาก สองร้อยห้าสิบบาท ต้นที่หนึ่ง สองร้อยห้าสิบ ต้นที่สอง สองร้อยนะคะนี่ ต้นนี้สองร้อย อยู่ในกระถางหกนะคะ ต้นนี้หน้าชมพูเข้ม สองร้อยห้าสิบ นี่หน้าชมพูอ่อน สองร้อย แล้วก็มาต้นสุดท้ายรักเอยฟอร์มกอนะคะ มีสองต้น นี่นะคะ ต้นนี้สี่ร้อยบาทนะคะ มีสองต้นในกระถางนะคะ เดี๋ยวน้องก็จะมีหน่อแล้วเนี่ย คุณยายเลี้ยงมาหลายเดือนแล้ว กระถางนี้เนี่ย ด่างเหลือง ด่างขาว มีครบหน้าเลยนะคะ กระถางนี้สี่ร้อยบาทนะคะ ท่านผู้ชมท่านไหนสนใจโทรแอดไลน์หาคุณยายนะคะ คุณยายส่งวันเสาร์นะคะ โทรมาจับมาจองกันได้นะคะ เช็คราคาสวนอื่นได้เลยค่ะ ถ้าคุณยายขายแพงก็ไม่ต้องช่วยเอฟนะคะ ถ้าบอนสีต้นไหนลูกค้าหรือ เอฟ ซี ยังไม่มีก็สามารถช่วยอุดหนุนคุณยายได้นะคะ คลิปนี้คุณยายขอจบไปก่อน มีความสุขสนุกกับการเลี้ยงบอนสีนะคะ สวัสดีค่ะ